อยากจะโดนส้นตีนนะนะอยากจะโดนส้นตีนเฮ้ย
โดนต้องตีกูเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ทำไมมันต้องกดช้าอยู่คนเดียววะ
กูจะ record ไว้กัฟมันขออยากดูสถิติ
ฮันตัวสองฮันตัวสาม
เฮ้ยวันนี้สถิติเราสวยงามอยู่น่าจะสัก 80%
ฮันสองสามเลย
เอาตัวไหนก่อน
ฮันสองสาม
จะไปแพ้
เอาตัวไหนแหลมก็ หัวเขียวกับหัวเทานะ
เออ
โอ้พี
ตัวไหน
เออ
ของโหดว่ะ
แหลม
บวก4ทั้งตัวไอ้สัตว์ แต่กูไม่กลัวหรอก
เพื่อนกูยังบวกไม่ติดเลยสัตว์
กลัวเฮียอะไร
เฮ้ยเดินไม่ได้ เดินได้ละ
เอาอีกแล้วปัญหาอีกแล้ว
เราบอก 8ยังไม่คุยเลยเฮ้ยมันมาแล้วมันแว้นมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ไหนยิงกู ไหนหัวเทา
ซับหลังหน่อยซับหลังหน่อยซับหลังหน่อย
ทำอยู่นะเฮ้ยมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว
แบงค์นี่ตัวขวานี่พี่
ไม่กูหน้ามืดกูหน้ามืด
โอ้ยเหี้ยกูหน้ามืดอีกแล้ว กูหน้ามืดอีกแล้ว
มันจะล่วงแล้วเออเออ
เฮ้ยไนท์มันไม่เอาจริงว่ะ
ไอ้พี่ตัวสามพี่ตัวสามไอ้ฮันตัวสามพูดผิด
เออ วางแฟงให้หน่อยจะล่วงแล้ว
เออนี่ไงอย่าหนีอย่าหนีไกล
เออ
เออ เอาพีชได้แล้วเนี่ยเอาพีชเลยพีชหัวม่วงอ่ะหัวม่วงมาเลยอ่ะคนที่
มันมาตีกูเหี้ย
หัวม่วงมาเลหัวม่วงมาเล
สี่อ่ะพีชอ่ะ
อีกแล้ว
ม่วงมาเลย
เออ หัวม่วง
พีล่วงแล้ว
หัวม่วง
มาเลย
พีล่วงแล้ว
มาเลล่วง
หัวม่วงมาเลย
ล่วงไปดี
เออไม่
วางแฟงให้หน่อยจะล่วงแล้ว
หัวไม่วางแล้วไอสัตว์กูจะฆ่า
ไปดี แบ
เออ
มันแล้วไอ้
ดแบด
มาแล้วตา
เหี้ยโฮลี่ไลท์ใส่
แบด
ไม่แล้ว
แม่งเทือนเดสใส่แม่งเนี่ยเอากู ไอ้เหี้ยทำ damage ไม่ได้ว่ะ
หัวม่วงมาเลย กูนี่ชอบหัวม่วงมาเลยเนี่ย
หัวม่วงมาเลย
กูหน้ามืดไอ้ตาก็บอกไอ้กูก็มองไม่เห็นไอ้สัตว์ แม่งวงแม่งเหลือน้อยกว่าครึ่งจอกูอีก
บอกให้แดกน้ำตาลเยอะไอ้เหี้ยได้เป็นหน้ามืดไอ้สัตว์น้ำตาล
ไอ้สัตว์ดับ
ทำไมไนท์
ต่ำ
เหี้ย
บางตัวมันตีเบาเบาตัวก็ตีแรงแรง
กูจิ้มตัวแล้วกูก็พุ่งมั่วเลย
อีตัวแรงก็แรงไอ้เหี้ยอีตัวเบาก็แม่งเหมือนเกาอ่ะ
เออ
รหัสลับนะ23เดี๋ยวผมบอกตัวสองตัวสามโอเคป่ะพี่
เออ
เออ
มันชอบหน้ามืดกู
อ้าวตัวไหนแหลมวะ
ตัวสามตัวสามตัวสามแหลม
อันแหลมอันแหลมอันแหลม
ตัวสามแหลม
แหลมแหลมเฮ้ยนายมา
อืมอืม
เออ
แล้วนายมาแหลมแล้ววางแซนให้แล้ววางแซนให้แล้วโอเค
อืม แบดหน้าไปดิ
อุ้ยอุ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึง
แบดหน้าไปดิ
ไหนมันกา
นี่ลวงหลังอยู่ลวงหลังอยู่ลวงหลัง
ปล่อยแม่งเลย
เออ
ลวงหลังลวงหลังตาย
อืม
ไปเข้าไปช่วยแล้ว
ไหนมันเอากูไม่ได้เอามึง
หลังโอ้ยแข็ง
เข้าไปช่วยแล้วเข้าไปช่วยแล้วเข้าไปช่วยแล้ว
มันหิวมันหิวมันหิว
กูฮิวให้แบงค์แล้วกูฮิวให้แบงค์แล้ว
อืม
เฮ้ยอย่าลืมหัวม่วง
ปล่อยไหนตี
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
มาเลยนะ
ปล่อยไหนตีกูเลยแม่งตีเบามาก
โอ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้ยโอ้ย
แป๊บนึงกูดึงกลับก่อนดึงกลับก่อน
โอ้ย
ไปเลยไปเลย
ดึงหน่อย
เอาฮันเอาฮันเอาฮัน
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
มันอยู่มันอยู่
อืมอืม
กลับต้องเข้าแซน
ไอ้แกไอ้
อืม
กลับต้องเข้าแซน
แบดหน้าอืม
วิกแข่งแล้ววิกแข่งแล้ว โอ้ยโดนไหนโดนไหนโดนไหนจิ้ม
อืม อืมอืม
วางแซนวางแซนข้างในแล้ววางแซนข้างในแล้ว
ถอยก่อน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 
ฮิวไปแล้วฮิวไปแล้วเอ้ยหัวม่วงมาเลยต่อเลยไอ้เสื้อแดงจบหัวม่วงหัวม่วงเลยหัวม่วงมาเลยหัวม่วงมาเลยหัวม่วงมาเลย
อุ้ยแข็ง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 ซวย ไอหัวม่วงมามา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หัวม่วงมาเลยโอ
ม่วงมาเละ
ตายแล้ว
เคไอ้สัตว์
ม่วงมาเละม่วงม่วงมาเละม่วงมาเละ
หนึ่งคิวก็ยังชิวได้หนึ่งคิวไอ้สัตว์
ม่วงมาเละ ได้3 คิวม่วงมาเละ
หัวม่วงหัวม่วงมาเลย
มาเละ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตามหากันไม่ควัก
กูเปลี่ยนสีผมแล้วไอ้สัตว์
สายพันธุ์นี้
ไอ้เหี้ยแล เขาเรียกว่านกแลไม่ใช่นกแลดินกไม่ใช่นกแลแบบนั้นไอ้สัตว์ไม่ใช่นกแล นกที่มันหายากๆอ่ะไม่ใช่นกแลแบบไอ้เหี้ยไม่ใช่วงดนตรีไอ้สัตว์
ลงแอบลงแอบ